ภาษาไทยอ่ะ ภาษาไทยอ่ะ
ไถ่ว่ะ
เอาเยอะกันเชีย
แต่ด้วยไถ่อ่ะ
เอา สวัสดีครับผมโจสิทธิ์วันนี้จะพาทุกคนไป เที่ยวกันนะครับ
สวัสดีครับผมมิสเตอร์บีวันนี้ผมก็อยู่กับโจสิดนะครับ ไปกันเลย
ไปกันเลยครับทุกคน
เข้างานฟรีใช่ไหมครับ
ใช่ครับทุกคนเข้างานฟรี
โอ้ เสียตังค์ครับ
ไปเยอะๆไอ้ปลาไป โอเคครับทุกคนข้างหน้าก็จะเป็นด่านตรวจนะครับเดี๋ยวเราไป กันเลย เดี๋ยวเราถามคนตรวจกันสวัสดีครับเสีย วันนี้ตรวจเจออาวุธอะไรไหม
ไม่เจอเลยครับ
อ๋อ
เจอแต่ขี้โป้อีกนะครับเต็มเลย
โอเคครับผมไปเข้างานกัน
วันนี้ผมจะพาไปดูร้านค้ากันนะครับว่าเขาขายอะไรกันบ้าง ตามมาเลยครับ อะไร
โดย
นี่บอกหัวจีไหน
ว้าว
นี่ครับร้านขายปลา
นี่นะครับทุกท่านนี่คือจะเป็นที่ตักปลาครับผม นี่นะครับ นี่ครับ ที่ตักปลานะครับผม ตักนี่นะ ล้อเล่น แล้วก็ ปลาลูกโป่งกันนะครับ ทุกท่านมีสาวด้วยนะครับมีสาวด้วย
เดี๋ยวดูสาวปลาลูกโป่งทุกคน
แอคหน่อยนะครับ
โอ้ย
ดูเด็กปลากันนะครับ
ใครสั่น
จึงจัด
โจสิทธิ์เอาเอฟโจสิทธิ์สู้เอฟ
เรื่องนี้ยอม
สู้สู้
เรื่องนี้โจเซกับมิสเตอร์บีไม่เอานะครับ ไม่แม่น นะครับร้านอื่นต่อครับ
ไปครับไปร้านอื่นต่อครับ
ดูครับเราไปดูนักร้องกัน เดี๋ยวพาไปดูนักร้องกันทุกคน
เนี่ยทุกท่านนี่คือร้านหมาล่านะครับ เสียงดังเลยนะครับเสียงดังเลยนะครับ
มาเราหัวตัวเหรอ นักร้องครับเป็นคนม้งนะครับทุกคน เดี๋ยว มันจะหมดเวลาของเขาแล้วครับ เดี๋ยวรอคนต่อไปมีสองคนนะครับวันนี้
คนต่อไป คนต่อไป
เดี๋ยวคนต่อไปจะเป็นโจสิดนะครับทุกคน โจสิดร้องโชว์นะครับ ไป เดี๋ยวจะพาทุกคนไป
ดิสโก้เทค Nyob rau lub zos Liaj tuaj na yog.
ไปกันเลย
Peb koom kev los sis ob tug na yog, ob tug tiam na, ob niag hu nkauj khuj na yog, ob leeg na. Lub suab npuaj teg tos txais ob niag na yog.
เดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วกันทุกคน จำหน่ายตั๋ว 60 บาท
ไม่มีตังค์ครับ โซมีครับ เซ่
มีครับ ตอนนี้ครับเราก็กำลังรอครับ
ซื้อตั๋วกันนะครับ คนขายตั๋วก็ไม่เบานะ สวยอยู่นะ
ได้แล้วนะครับ โอเคครับ เราไปดูกันเลย โอเค ไป
ไปเลย
คนเยอะมากเลยทุกคน
อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ คนเยอะมาก คน อันนี้ก็ขออนุญาตเสียงดังหน่อยนะ คนเยอะมากขนาดนี้ ตามมาเลย เดี๋ยวพาไปดูรอบๆ
เต็มเลยทุกคน เต็มเลย เย้ เย้ เย้
ทุกคน ทุกคน สองสาวเลยนะฮะ
มีแฟน
ดูพื้นนะครับ ดูพื้นนะครับ นี่ครับ
สภาพ นี่นะครับ เรา คนเยอะมาก เราเจอตัวตึง
ตัวตึงครับ เย้
มันมากเลยทุกคน มันมาก งานนี้มีเฮ งานนี้ชลบอได้ตายแน่นอนทุกคน ก็ตอนนี้ก็งานเริ่มจะปิดแล้วนะครับ
มา มา
เราจะได้เหรอ
Sawv daws los lom zem na. Ua tsaug na. Tus tib neeg twb yog tso koj seb, tab tom yuam kev neeg zoo koj, pom nrog tiag no mas ceeb laj pom. Yog txoj moo no kuv thiaj ntsib koj. Tuaj hauv siab thov txhob txaj muag, tuaj kam kuv tuaj koj lub neej dua. Me tub me nyuam nyob.